Yo welcome to ruksigamin นะครับ วันนี้ก็มาลุยกันกับ Butterfly ของเฮียในระดับ Conqueror นะ ดูว่ามันจะสามารถยังมีความโกงอยู่หรือเปล่า มันก็เละขี้แตกขี้แตนเลยประมาณนี้นะฮะ ก็มาลุ้นกันในเกมละกัน เฮ้ย เอ็น วี นี่ใช่คนเดียว เอ็น ว่าวะ คุณคุณว่า ถ้าแวะมาดูก็บอกกันด้วยนะเพื่อน อ้าว มามามาเริ่มละ Butterfly ไม่ได้จับหลายวันเลยนะฮะ
Time to die.
ก็มาทดสอบดูว่า Conqueror เฮียจะยังมีชีวิตรอดหรือไม่ ขอมอบก่อนละกัน กันโดนแก๊ง โอเค ลงละ ไม่น่าจะมี
My blade cuts deep.
อะไรนะฮะ ไม่น่ามีอะไรเพียบเลย แป๊บนึงนึงเช็คก่อน โอเค ปลอดภัยแล้ว เพื่อนคอยช่วยกันให้นะฮะ
Death, you never see it coming.
ไม่งั้นชิบหายแน่นอน จะ
Just one night, I can't work like this.
รีบฟาร์มก่อน เลย นั่นไง มันมาแย่งเลนเราไปนะฮะ แล้วก็เอาไปได้ด้วย จังหวะนี้เราต้องรีบวิ่งไปเอาเลนมันมั่ง แต่มันมีนากอสด้วยนี่ดิ นั่นไง เราฟาร์มก่อนดีกว่า
I am a shadow.
เนื่องจากมันเอาเลนเราไปแล้วนะวันนึงต้องไปช่วยยอนฮะ ไม่ช่วยไม่ได้
It's over. Time to die.
เราเป้าหมายอีก เออ สวย เรียบร้อยว่ะ
Death,
งามงาม งาม
you never see it coming.
โอเค เอามังกรก่อนละกันตอนนี้ หวังว่ามันคงไม่เห็นนะ มันเห็นแค่อาริสเตอร์อย่างเดียว อ่า ใจเย็น โอเค ให้เพื่อนไปก็ได้ครับ ไม่ซีเรียส เพราะว่า Butterfly มันสามารถที่จะรีเลือดได้เร็วนะฮะ
My blade cuts
เนี่ยเวลามันฆ่าคีมันฆ่าไปอยู่แล้ว ไม่ค่อยเสียเลือดเท่าไหร่ ก็เลยให้เพื่อนก็ได้นะฮะ เห็นมังกรละ เห็นมังกรละ กำลังรีบไปอยู่ แต่เหมือนเพื่อนเราจะโดนว่ะ ไม่รอดด้วย
I am a shadow.
ไม่ได้ว่ะ ถอยก่อน ถอยก่อน เพราะเมื่อกี้ไอโอมามันมาเช็คพอดีนะฮะ ก็เลยเอาไม่ได้ นั่นไง
It's over.
ปลาหมึกโดรุจิรอดไหมเนี่ ยสวย
Time to die.
โอ้โห นิด เดียวเองอ่ะ
You have been defeated.
เออไม่น่าเลย
An ally has been defeated.
ตายฟรีอะเนี่ยเนี่ยแบบพูดจริง มันสามคนด้วยแหละประเด็นอะ
An ally has been defeated.
โอ้โห ทีมเรามียอนด้วยอะเป็น carry อะมันสู้กับพวก ระดับไวโอเลตมัน
Just one night.
ยากฮะเพราะ
I can't work like this.
ว่า มันไม่มีท่าหนี นั่นไงอลิสเตอร์เรา
Your team has destroyed a tower.
จะรอดไหมเนี่ย
Defend. An ally has been defeated.
เออ แหละทำทำอยู่เอออือหือ กลางกลางกลางอดหมด อ่าใจเย็น มันก็ต้องพลิกได้นะครับใจเย็นค่อยเล่นไปก่อน
My blade cuts deep.
อันนี้พลาดกันเองหมดเลยนะฮะ เรามีปลาหมึกอยู่อ่ะ ถ้าเกิดแบบโบช็อตสวยๆได้ก็น่าจะดี น่าจะไหวใจเย็นก่อน
You never see it coming.
บนบนวะ มีเพื่อนไปหาเอง
It's over. Time to die. I am a shadow.
วิ่งไล่เก็บสแต็กให้หมดเลยนะตอนนี้ ยอนจะรอดไหมเนี่ย เช็คก่อน
An ally has been defeated.
อลิสเตอร์ไม่รอดนะแต่ยอนรอดอยู่ พยายามวิ่งไปช่วยบนก่อน ตอนนี้ป้อมยังไม่แตกเว้ย
My blade cuts deep.
เราเลยวิ่งแบบไปช่วยที่อื่นได้นะฮะ โอเค เห็นไหม เชียร์แล้ว
Defend.
เอาไม่ได้ค่อยสเต็ปออกมาอย่างเงี้ยฮะ เล่นยากชิบเป่งไงเกมนี้ รอดไหมเนี่ย อ้าวบนวะ
Death. You never see it coming.
เฮ้ย เพื่อนกูอยู่สักไกลเลย
An ally has been defeated.
เมื่อกี้เราไม่น่าไปไกลเองนะฮะ
Your tower has been destroyed.
It's over. Time to die.
พลาดชิบหายโดนดึงอย่างนี้ เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Ultimate.
เมื่อกี้ไม่เห็นปลาหมึกอะว่าแบบมันใช้ตีไปตอนไหนวะ
Enemy double tap.
ใจเย็นเลย ไหวอยู่รีบย่อไหมวะ เจอ snowman ไล่ห วด
Just one knife? I can't work like this.
Your tower has been destroyed.
My blade cuts deep.
ใจเย็นเดี๋ยวก็ต้องมีช็อตได้ แล้ว แต่ถ้าเกิดมันเริ่มฟันแรงแล้วก็ นะ คืออารมณ์มันจะได้หลายทีแล้วแต่ว่ามันเอาไม่ลงนะครับ
You never see it coming.
เรียบร้อย เรียบร้อย
It's over. Time to die.
เรียบร้อย อือหือ ตายจนได้ แต่ว่าเก็บได้ห้าตัวเลยนะ <laughs> ช็อตเดียว ในที่สุดก็ทำได้ครับ เนี่ยแหละความเหี้ยของบัตเตอร์ฟลาย ยังไงมันก็ยังคงเหี้ยอยู่เสมอต้นเสมอปลายนะฮะ จากจะแพ้อะ ดูดิ พลิกมาได้ละ ก่อนอื่นเลยต้องรีบวิ่งมาหาเพื่อนละ เอาป้อมก่อนลูก เออ เพื่อนน่าจะถอยได้นะ ดูจากทรงละ เราได้รีบไปฟาร์มฝั่งขวาก่อน โอเค
My blade cuts deep.
ใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน นั่นไง มันดูดอะ ถอยก่อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เวยเนยติด อื้อหือ นิดเดียว โอ้ย วิ่งโง่มากครับ ยอนเราเล่นดีอยู่นะ เอาวิ่งเร็วมา เออ มันดูแล้วมัน work อะ โอมาของชิ้นนี้ดีว่ะ
It's over.
จบแล้วมั้งเนี่ย
Time to die.
แป๊บนึงนะโอ้นี่เพื่อนเราออกหมัดออกหมัดแต่เริ่มเลยอ่ะเออถึกดีอ่ะเฮ้ยสังเกตเมื่อกี้แบบว่าเออเฮียใช้ได้ว่ะแป๊บนึงนะเพื่อนโดน
Just one night. I can't work like this.
อื้อหือนิดเดียวให้เพื่อนเอามังกรไปก่อนไปเอาไปเอาช่วยก็ได้จะได้เร็วๆเดี๋ยวพลาดเดี๋ยวพลาด
Death. You never see it coming.
เห็นไหมมีคนบอกว่าโอมาโหดคิดเหมือนกันเลยโหดจริงโหดจริงแบบว่าแรงมากๆนะฮะหรือก็เอ้ยจอบัตเตอร์ไฟก่อนทันไหมเนี่ยเออสวยโอ้เฉียวซีดว่ะแย่แย่โอมาเราโหดมากเนี่ยดูของดูของดูของไอ้เดี๋ยวไว้ไปเล่นมั่งออกหมัดก่อนตอนเริ่มอ่ะถึกถึกมากครับเพราะว่าเนื่องจากว่าตอนเริ่มอ่ะมันได้เกาะเยอะแล้วทีนี้ damage มันอ่ะไม่สามารถที่จะทำได้ทันมันก็เลยกลายเป็นโหดซะงั้นถ้าเกิดเราออกตอนหลังอ่ะเกาะมันก็จะแบบเยอะก็จริงแต่ว่ามันแรงกว่ายังไงมันก็ยังแรงกว่าอยู่ดีนะฮะ
Death. You never see it coming.
ได้แล้วเว้ยโอ้ยโอ้โหไม่เห็นนะก็มันมาสัตว์พลาดมากสวนตายเลยน่ะเวรกรรมไม่ได้ซื้อของเมื่อกี้เอาออกมาเราเก่งคนเดียววะใจเย็นใจเย็นใจเย็นถอยก่อนไหมถอยก่อนไหมเช็คของก่อนเออเพื่อเรานี่ไม่มีความกลัวใดๆทั้งสิ้นเลยนะฮะ แต่ว่าดูจากยอนเขาแล้วว่า เออ เอาอันนี้ เอาวิ่งเร็วมาแทน flicker มันก็ดีนะ ทำไมมันถึงดี เพราะว่า ไอ้ เวลาใช้ flicker อ่ะ มันเป็นการกระโดดแค่ก้าว
Over.
เดียวเว้ยแต่การใช้วิ่งเร็วมา
Time to die.
มันเป็นการกระโดดแบบระยะไกล มันเลยสามารถที่จะหนีได้ดีกว่า เนี่ย แล้วที่แบบคิดว่ามั่นใจในเกมนี้คือเพราะมันมีปลาหมึกด้วย ปลาหมึกข้อดีของมันคือ สามารถที่จะ วิ่งได้ไกลมากนะฮะ
Double tap. You have defeated an enemy.
อือหือ
Have been defeated.
พลาดอะโทษทีครับ เมื่อกี้น่าจะได้หมดนะ แต่ว่าพุ่งไปติดแก๊กเฉยเลย แต่ดูจากทรงแล้วไง บัตเตอร์ฟลายมันก็ยังเฮี้ยอยู่ดีนะ ตอนแรกอะมันแพ้แบบสกอร์ห่างไงนะ แต่ว่าพอเราอะไปได้ช็อตนั้นช็อตเดียวเว้ย ที่แบบฆ่าไปสี่ตัวติดเลยอะ เออ มันเลยทำให้แบบว่า ทีมได้ตังค์ได้อะไรหมดเลยเห็นไหม ได้ป้อมกลางด้วย แล้วเกมก็แบบยาวเลยอะ ถ้าเป็นตัวอื่นทำไม่ได้นะ ถ้าไม่ใช่บัตเตอร์ฟลายอะ
You never see it coming.
เพราะว่ามัน last shot ได้พอดีไง ที่เหลืออาจจะดูเล่นโง่บ่อยครั้งนัก แต่ก็ยังโอเคอยู่นะ เราปลาหมึกมี ulti อะแค่นั้นแหละจบ
Just one night. I can't work like this.
ไอ้ปลาฉลามมันติมันโหดมากครับ เอาเลยกัน
I am a shadow.
เก็บดาบจนเต็มแล้วตอนนี้
My blade cuts deep.
ให้เพื่อนไปกันคนเดียวเลยก็ได้ ใจเย็นใจเย็น เออเนี่ยแหละ คิซี่โดนแล้ว ตายแน่นอนครับ เรียบร้อย
Time to die.
ถอยถอยออกมาก่อน ไหวไหมเนี่ย ปลาหมึกกับมาโกส เหมือนเพื่อนเราจะเอาต่อนะ เรียบร้อยฮะ น่าจบเกมได้เลย yes โอ้โห หากถามว่า มันโกงไหม ไงก็โกงอยู่ดี นี่ขนาดไม่ได้เล่นบ่อยเลยนะ คือว่าช็อตนั้นเลยอะ ไอ้ที่มันเก็บได้ประมาณสี่ศพอะ เกือบได้ห้าศพได้ซ้ำ แต่มองไม่เห็นแค่นั้นเอง น่ะเห็นไหมเอาในแค่ triple kill เองอ๋อนึกว่า quadra นะ มีอยู่ช็อตนึงอ่ะช็อตเต็มๆเลยที่ได้ป้อมตรงกลางนะฮะช็อตนั้นเลยฮะที่แบบว่า เออทำให้เกมพลิกได้นะเพราะว่าดูแล้วมัน ถ้าเป็นตัวอื่นอ่ะไม่มีทางทำได้แน่นอนแต่พอเป็น Butterfly ไงฆ่าปุ๊บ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 ฆ่าต่อเนื่องฆ่าต่อเนื่องฆ่าต่อเนื่องเลยก็เลยก็เลยได้นะฮะ ยังไงก็ยังโกงอยู่นะ ขนาดนี้ก็ได้ไม่ได้เก่งอะไรนะแล้วก็ Conqueror เราด้วยไม่รู้ว่าจะ เป็นยังไงต่อเหมือนกัน แต่มาเล่นอยู่ Conqueror มันก็ยังเนี่ยก็อย่างที่เห็นนะมันก็ Butterfly มีส่วนหนึ่งอะที่สำคัญที่ทำให้เกมพลิกนะฮะ ก็ถือว่ายังโกงอยู่ดีแล้วครับ